สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะพามาแนะนำนะครับวิธีการต่อสายไฟนะ ของ สปอตไลท์นะครับที่เราซื้อมาติดตั้งเพิ่มกันเข้าไปนะครับ เนี่ยสปอตไลท์ เดี๋ยวจะให้ดูกล่องนะ เนี่ย ที่เราซื้อมาจาก Lazada นะครับ Shopee กันอะเออ โอเค ตอนนี้ผมก็ติดตั้งอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือก็แค่ต่อสายไฟนะ วิธีการต่อนะครับก็คือนะ ที่สายไฟของ เอ่อตัวหลอดไฟเนี่ยมันจะ มีอยู่สามเส้นใช่ไหมล่ะเนี่ย เห็นไหม จะมีเอ่อ ดำนะครับ เหลืองแดงนะครับ สีดำก็คือสายลงกาวนะครับที่ลงกับตัวตัวถัง แล้วก็สีเหลืองสายสีเหลืองจะเป็น เราต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ไฟเนี่ย มันจะเป็นเป็นสอง step นะครับมันจะมี step สีขาวนะครับกับสีเหลืองนะไฟที่เราเปิดนะครับ สายสีเหลืองก็คือแสงสีเหลืองนะครับส่วน สายสีแดงนะครับจะเป็นแสงสีขาวนะ วิธีการต่อเข้าไปนะครับก็จะ เขาจะมีสวิตช์แบบนี้มาให้นะครับเนี่ยเห็นไหม เป็นยี่ห้อโดมิโนนะ ที่สวิตช์ก็จะมีอยู่ สามเส้นนะครับสามสาย ให้เราเอาสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินเท่านั้นนะยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้ออื่นไม่รู้นะครับ แต่ยี่ห้อนี้ต้องเป็นสีน้ำเงิน เอามาเข้ากับไฟ สายไฟสองเส้นนี้ถามว่าสายไฟสองเส้นนี้เอามาจากไหนนะครับ สายไฟสองเส้นนี้ก็คือเป็นสายของ สวิตช์เบรกนะครับเนี่ย ที่เวลาเรากำเบรกปุ๊บไฟไฟเบรกจะติดนะครับ ให้เราเอา สองเส้นนี้มานะครับแต่เราใช้แค่เส้นเดียวนะครับคือสีดำเนี่ย สีดำตอนนี้ผมปอกเอ่อสายไฟไว้รอละ สายสีดำนี้คือเป็นสายที่มี ไฟสิบสองโวลต์มารอแล้วนะครับเวลาที่เราเปิดสวิตช์กุญแจนะ เวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บจะมีไฟวิ่งมาที่สายสีดำเส้นนี้นะครับ ให้เราใช้ไฟจากเส้นนี้ได้เลยนะครับสายสีดำเนี่ย โอเค step แรกนะครับวิธีการต่อก็คือให้นำสายสีน้ำเงินนะครับนี่มาต่อเข้ากับ สายไฟสีดำนี่เลยนะครับ นี่สายสีน้ำเงินที่มาจากสวิตช์นะ อ่ะ เวลาอันนี้อันนี้ สมมุติว่าต่อแล้วนะครับผม ทำงานคนเดียวนะผมจับกล้องอยู่ไม่สามารถ ต่อให้ดูได้นะก็ก็บอกคร่าวๆไว้ก็แล้วกันนะโอเค อ่ะตอนนี้ผมให้เข้าใจว่าตอนนี้ผมต่อไปแล้วนะครับนี่ สายสีดำไอ้สายสีเอ่อน้ำเงินนะครับ เข้ากับสีดำเส้นนี้แล้วนะครับโอเค ต่อไปอีกสองเส้นนะครับไปที่ไหน อีกสองเส้นเส้นสี น้ำตาลนี้ก่อนเลยนะ ให้เอาเส้นสีน้ำตาลนะครับมาจ้ำเข้ากับสีเหลืองนะครับ สีเหลืองของเอ่อ ตัวหลอดไฟนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นสีเหลืองนะ สีน้ำตาลเข้ากับสีเหลืองส่วน สีดำนะครับ สีดำจะเข้ากับ เอ่อสีแดงนะครับ สีดำจะเข้ากับสีแดง เท่านี้นะครับที่ออกมาจากสวิตช์นะ ต่อหมดแล้วนะครับส่วน สายไฟสีดำนะครับที่มาจาก หลอดไฟเนี่ยต่อที่ไหนนะครับ เอ่อถ้าถ้าใครร้อยมาจาก เนี่ยถ้าใครร้อยมาช่องนี้นะครับ สายไฟที่เขาให้มาเนี่ยมันจะไม่พอนะครับ สายเส้นนี้มันจะต้องมาลงกาวที่เครื่องนะครับ ถ้าใครร้อยมาแบบผมนะครับถ้าร้อยมาช่องนี้ต้องหา สายไฟมาต่อนะครับนี่ สายไฟเสร็จสายไฟนะยาวประมาณ ยาวประมาณห้านิ้วนะครับห้านิ้ว คืบหนึ่งก็ได้คืบหนึ่งตัดมานะครับ ก็ให้เอาสายเส้นนี้นะครับเนี่ยมาจ้ำกับสายสีดำนะ นี่สายสีดำของเอ่อตัวหลอดไฟนะ เนี่ย จ้ำกันเข้าไปแล้วก็ไปลงกาวที่เครื่องนะครับนี่ เอ่อถอดน็อตตัวนี้ออกมานะครับน็อตที่ยึดเอ่อเฟรมเนี่ยเฟรมหน้าเนี่ยถอดออกมาแล้วก็ เอาสายไฟพันๆเข้าไปนะครับแล้วก็ขันน็อตเข้าไปแค่นั้นเองนะ นี่ก็หมดแล้วนะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน อ่ะอันดับแรกนะครับก็เอา สีน้ำเงินมาเลยเดี๋ยวผมจะไปแบบไวๆเลยนะ นะครับสีน้ำเงินเข้ากับเส้นนี้นะ นี่เส้นสีดำนะครับที่มารอ ที่เป็นไฟมารอ ของสวิตช์ไฟเบรกนะครับ อ่ะต่อไปแล้ว ต่อไป สีน้ำตาลนะครับ ให้มาเข้ากับสีเหลืองนะครับ นี่อีกเส้นหนึ่งก็จ้ำกันเลยสีเหลืองกับสีเหลืองจ้ำกันเข้าไป อ่ะต่อไปนะครับสี สายสีดำนะครับ สายสีดำที่มาจากสวิตช์นะครับสวิตช์ จะมาเข้ากับสีแดงนะครับ ของ หลอดไฟนะ นี่ สีแดงสองเส้นแล้วก็จ้ำกันไปเลยนะครับ ที่เหลือนะครับตอนนี้ก็เหลือสายสีดำ ที่ออกมาจากหลอดไฟนะครับ นี่ สายสีดำให้มาจ้ำกับตัวนี้นะครับสายไฟที่เราทำไว้เนี่ย ที่จะต้องจ้ำเข้ากับตัวถังของรถนะครับ เป็นสายลงกาวนั่นเองนะ จ้ำกันเข้าไป อ่า ประมาณนี้นะ เอาต่อไปเดี๋ยวจะเปิดสวิตช์กุญแจให้ดูเลยนะครับ นี่เปิด on ปุ๊บ โอเค อ่ะ แล้วก็สับสวิตช์นะครับ นี่ เห็นไหม อันนี้เป็นสีเหลืองนะครับ น่าจะเป็นไฟสูงนะเนี่ย สังเกตดูนะครับ ถ้าเป็นสีขาวนะครับ จะอยู่ข้างล่างนะ เห็นไหม สีเหลืองมันจะเป็นเหมือนไฟสูงนะครับ อ่ะเพียงเท่านี้เนาะนะครับ มาแนะนำก็แล้วกันนะครับ ไม่ได้มาสอนนะ มาแนะนำนะ วิธีการต่อนะครับ สายไฟมันจะมีสีหลายสีใช่ไหมล่ะ บางคนก็งงนะ โอเคนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้หน่อยก็แล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ บายบายนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ